สวัสดีครับผม มาเลยครับมาเลย หมึกย่างรุ่งเรืองเขาใหญ่นะครับ มาตั้งที่งานหมวกเหล็กนะครับ เป็นงานคาร์บอยเลย ร้านข้างๆของเราก็เป็นโกโก้นะครับผมร้านพี่ชายเราเองครับผมโกโก้ไอเฮียนะครับผม ร้านเรามาแล้วนะครับ มียำรุ่งเรืองด้วยนะครับผมยำรวมมิตรนะครับผม ลองมาแวะมาชิมดูก่อนได้เลย มาเลยครับผม ร้านเรามาตั้งที่นี่แล้วนะครับผมหากใครสนใจนะครับ ฝากด้วยนะครับ ติดต่อเลยนะครับผม นะครับ ร้านเราอย่างนี้เลย นี่เลยครับผม รับออกนอกสถานที่ด้วยนะครับผมครับเบอร์เบอร์ติดต่อนะครับหรือว่าช่องเพจ Facebook นะครับ ติดต่อมาทางนี้เลย หรือจะเป็นนะครับช่อง YouTube เช่นกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่เลย
อ๋อไมค์ตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้จะเป็นไข่หมึกนะครับ ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ นะครับ เรามาไล่กันดูเลยครับว่าราคาเท่าไหร่
อ่าฉีดฉีดอ่า
ร้านเรานะครับ
ได้ได้
ไข่หมึกขนาดนี้นะครับผม ไข่แท้ๆนะ ไม้ละร้อยห้าสิบบาทนะครับ หรือจะเป็นเอ็นหมึกอย่างนี้เลยนะครับ ไม้ละห้าสิบบาทเท่านั้นครับ นะครับ เอ็นหมึกหูหมึกอย่างนี้เลย นี่นะครับ อย่างนี้เลย ไม้ละห้าสิบบาทครับผม ไม้ใหญ่ๆเลย อันนี้จะเป็นปีกนะครับผม ไม้ละยี่สิบห้าบาทนะครับวันนี้เป็นคางครับผม หน้านี้เลยนะครับ คางไม้ละยี่สิบห้าบาทเช่นกันครับผมหรือจะเป็นหนวดนะครับ หรือจะเป็นหนวดเบบีนะครับผม ไม้ละยี่สิบห้าบาทเช่นกัน ด้านล่างเหมือนกันครับผมไม้ละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นครับ หากใครสนใจนะครับผมลองมาแวะมาชิมดูนะครับผม สาขาของเรานะครับจะอยู่ที่ นะครับ หน้าเซเว่นกุดคะนะครับ หน้าเซเว่นบ้านไร่เลยนะครับ ลองมาแวะมาชิมดูก่อนนะครับ อันนี้มาเปิดบูธนอกสถานที่นะครับ เอาสาขาห้ามาเปิดนะครับผม นี่เลยหมึกย่างรุ่งเรืองเขาใหญ่ครับพี่ ร้านเรากล้าการันตีเลยนะครับ ร้านเราให้ลูกค้าชิมหน้าร้านอย่างนี้เลยนะครับเราค่อยตัดสินใจซื้อนะหมึกย่างรุ่งเรืองนะครับผม อย่างนี้เลย เป็นไงครับรสชาตินะครับน้ำจิ้มสั่งซื้อได้นะครับผม ซื้อไปได้นะครับพี่เนี่ยอย่างนี้เลย
เอาไปขวดไป
เข้าข้างใน มาเลยครับมาเลย
Worry.
อะอะไรนะครับ อันนี้ไข่ครับ ไข่แท้ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่ไข่เทียมยัดนะ
ไม่มีครับ ร้านเรากล้าการันตีครับ ไข่เทียมผมยินดีคืนเงินหน้าร้านครับ ไม้ละร้อยห้าสิบบาทครับ นี่เลยนะครับ สดๆนะครับผม อันดับหนึ่งของเขาใหญ่นะครับ มาตั้งแล้วนะ ที่นี่เลยนะครับผม อันดับหนึ่งของเขาใหญ่นะครับ